แกนี่เองนางเปีย ที่มาของคำว่ารกโลกตอหลดตอแหล สร้างเรื่องไม่มีวันที่สิ้นสุด
นี่เปียอุตส่าห์มาขอร้องน้าเย็นนะ ทำไมน้าเย็นต้องด่าด้วย
รู้ค่ะดิฉันรู้ ว่าคุณหนูนะลดตัวลงมาขอร้องดิฉัน ถ้าไม่อย่างนั้นคุณหนูคงไม่นั่งแทบเท้าดิฉันแบบนี้หรอกค่ะ
ตกลงจะช่วยหรือไม่ช่วย
อย่ามาทำเสียงใส่ฉันแบบนี้นะ ถ้าไม่อยากโดนตบเลือดกบปาก
ก็ เปียกลัวน้าเย็นไม่ช่วยนี่น้าเย็นช่วยเปียหน่อยนะ นะช่วยเปียหน่อยนะ
โถ ขนาดหมาขี้เรือนข้างถนนน้ายังช่วย แล้วคุณหนูเปียดื้อของน้าเดือดร้อนทำไมน้าจะไม่ช่วยล่ะจ๊ะหื
น้าเย็นลูบหัวเปียเหมือนลูบหัวหมา
โอ้ย น้าไม่กล้าเอาคุณหนูไปเปรียบเทียบกับหมาหรอกค่ะ เพราะว่าหมาเนี่ย มันกตัญญูรู้คุณมากกว่าคุณหนูเยอะ
น้าเย็น
แกอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ เรื่องที่แกอยากให้ฉันกับยายน้อยออกไปจากที่นี่ รู้เอาไว้ด้วย ยิ่งแกอยากให้ฉันกับยายน้อยออกจากบ้านหลังนี้มากเท่าไหร่ ฉันก็จะยิ่งเกาะฝาบ้านให้มันแน่นขึ้นมากเท่านั้น ด่าฉันมาเลย แกอยากจะด่าอะไรก็ด่ามาเลยอย่ามาด่าในใจ
เปียเป็นหลานน้าเย็น ถึงเปียไม่ด่าออกไปน้าเย็นก็น่าจะรู้นี่คะว่าเปียด่าอะไรน้าเย็นบ้าง
หนังสารเลว
เอาเลย ตบเลย
ที่แกอย่ามาท้าฉันนะนางเปีย
เปียไม่ได้ท้า อยากตบก็ตบเลยเอาให้เลือดกบปากไปเลย จะได้สาสมกับที่เปียด่าน้าเย็นในใจ หรือถ้าน้าเย็นอยากให้เปียด่าออกไปดังๆเปียก็จะด่า น้าเย็นโรคจิต น้าเย็นขี้อิจฉา ทั้งเนื้อทั้งตัวน้าเย็นไม่มีอะไรดีสักอย่าง
นางเปีย
ไม่น่าล่ะคุณพ่อถึงทิ้งเย็นไปหาคุณแม่
อีเปีย ปากแกนี่มันไร้ตะกร้อจริงๆ จิกตัวดี เออแกรู้ไหม ว่าปากแกเนี่ย มันเน่ายิ่งกว่าแมลงสาบเป็นพันๆตัวเข้าไปตายซะอีก
แต่งั้นก็สู้น้าเย็นไม่ได้หรอก เอาเลยตบเลย เอาให้ฟันหลุดหมดปากเลยก็ได้
นี่แกอย่ามาลองดีกับฉันนะนางเปีย
อย่าค่ะน้าเย็น ไม่ต้องห้ามนางน้อย ปล่อยให้ซ้อมฉันเลย คุณพ่อคุณแม่จะได้รู้ ว่าคืนนี้ฉันไม่ได้ไปไหนแต่น้าเย็นกักขังฉันแล้วก็ซ้อมฉันอยู่
แกนี่ มันสมกับเป็นหลานของฉันจริงๆเลยนะ นางเปีย แกอยากให้พ่อแม่แกรู้ใช่ไหม ว่าฉันซ้อมแก แล้วก็กักขังแก ได้ ฉันจัดให้แกได้นางเปีย ได้ เดี๋ยวนะจัดให้ <laughs> เป็นยังไง สาแก่ใจหรือยังจะหลานรัก หรือว่าอยากจะให้น้าซ้อมอีก
ไม่เอาอ่ะไม่กลัวไม่เจ็บไม่เอาแล้ว
<laughs> อยากให้น้าแสดงละครตบตาใครอีกก็บอกนะจ๊ะ แต่อย่ามาอวดเก่งกับฉัน ถ้าไม่อย่างนั้น แกจะกลายเป็นหมาหัวเน่าแน่ๆน้อย
คะ
ไปตามพ่อแม่มันมา แล้วบอกว่าฉันซ้อมมัน กำลังจะขุดหลุมฝังศพมัน
น้าเย็น
ถ้าแกเรียกฉันอีกคำเดียว ฉันจะฝังแกแทนมัน ไป
ค่ะ
จะรีบไปไหนคะคุณหนูเปีย คุณพ่อคุณแม่ยังไม่มาเลยนะคะ เดี๋ยวก็ไม่สมบทบาทหรอก
น้าเย็นอย่าตีเปียเลยนะ
ไม่ดีเหรอคะ จะได้สมบทบาทยิ่งขึ้น แกรู้เอาไว้นะ ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือการที่แกไม่รู้ว่าตัวเองโง่ และยังมาอวดฉลาดใส่ฉัน คิดว่าจะหลอกใช้ฉันได้เหรอ ฉันจะบอกอะไรให้แกรู้ไว้ ว่าฉันเนี่ยแหละจะเป็นคนหลอกใช้แก มานี่
น้าเย็นทำอะไรอ่ะ